อ่ะพี่ทำอะไรเสร็จยังอ่ะ
เสร็จอะไรอะจัดของอยู่เนี่ยเอ็งจะไปไหนเนี่ย
จะไปตลาดเอาอะไรเปล่า
ไปตลาดใช่ไหม
เออ
ดีพี่จะได้ฝากซื้อลอตเตอรี่หน่อย
<laughs> ดีเลยใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว <laughs> หวยออกตอนนี้เรารวยก็จะได้ไม่ต้องทำตัดผมไม่ต้องเหนื่อยอะไรกันเลยนะ <laughs> ฮะ
นี่ แล้วเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ให้พี่นะดูให้ดีก่อนนะทำความเข้าใจก่อนเข้าใจไหม
ทำไม
อย่าให้เหมือนคราวที่แล้ว
ที่แล้วทำไม
ก็คราวที่แล้วอ่ะพี่บอกให้ซื้อ 29เร่งไปซื้อมาทำไม99
เออ อ้าวก็ซื้อ99ก็ถูกแล้วไง
นี่ไงนี่ไงยังไม่เข้าใจ
เออ
ซื้อเลข29ไม่ได้ไปซื้อ99
พี่งงอะไรก็29ไม่ได้9ตัวเดียวซะหน่อยฉันก็ซื้อมา29แล้วไง
ไอ้นั่นมัน9 2ตัว29หมายถึงเลข2กับเลข9ไม่ใช่99เข้าใจไหมเนี่ยที่บอกเนี่ย
เออเข้าใจ
เข้าใจเดี๋ยวก็มั่วอีก
ไม่มั่วหรอก
เดี๋ยวไปซื้อมานะ
นี่ซื้ออีกเหรอ
เอาซื้อสิ
29เปล่า
ไม่เอา เปลี่ยนเลข ชอบดูข่าวพุทธอภิวัน
อ๋อ
ช่อง34
ช่อง34
ซื้อ34มา
เออ
นะ
43ตัว
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมึงเริ่มไม่เข้าใจแล้วไง
ล้อเล่นแหม
เลข3กับเลข4 3 4ไม่ใช่เอา 4มา3ตัว
เออ เออ ล้อเล่นหยอกหยอกหยอกแหม
ไม่ต้องมาหยอกไปซื้อมาซื้อหมดเนี่ย
อืมซื้อมาหมดดิ
นะ 3 4ท่องนี้
34
เลข3กับเลข4
ไม่ใช่43ตัวเออไม่ใช่34ตัว
ใช่
เออ
3กับ 4ซื้อมาให้หมดนี่เลยนะ
เออ ซื้อไหมหมดดิ
แต่ถ้ามันไม่มีนะเองชอบอะไรเองก็ซื้อมา
ถ้ามันไม่มีชอบอะไรซื้อมาเลย
เองชอบอะไรก็ซื้อมา
โอเคตามนั้น
ไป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 เดี๋ยวจะหมดซะ
3 4 3 4 3 4
อ๋อหวัดดีคุณนุ้ย
พี่สังสวัสดีพี่
ร้านนุ้ยบ้าบอ
บาร์เบอร์
บาร์เบอร์
มาแต่เช้าเลยนะเนี่ยฮะ
เมื่อวานมาแต่ว่าเห็นร้านปิด
มาวันพุธก็ปิดดิวันพุธใครก็ตัดผมอะหัวกุดท้ายเน่า
พุธหัวกุดท้ายเน่าจันทร์อังคารก็ปิด
แบตเตอเลี่ยนเสียวันพฤหัสก็มาไม่ได้นะสระผมผมไม่สระให้
ทำไม ทำไมอ่ะ
พฤหัสสระบอดี
อ๋อแต่ว่าวันนี้เปิดนี่
เอาก็เปิดวันนี้ก็ดิ
อ๋อวันศุกร์
ใช่จะทำอะไรเนี่ย
เอาตัดผม
ตัดผมเหรอ
ครับ
นี่มันยังเหลือให้จะตัดอีกเหรอเนี่ยฮะ
ซอย
ซอยเหรอ
เอาก็ได้
โอ้โห นี่มันขึ้นหลอมหลอมแหลมแหลมแบบนี้ผมว่าโกนออกเถอะ
ซอยเล็มๆข้างหลังมันชี้
เอาข้างหลังเนี่ยนะ
จะทิ่มตาเอา
ได้
รีบไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาบดูดิ
เฮ้ย
อาบดูดิ
เฮ้ย
อาบมา
โอ้ย มาตัดผมไม่ใช่มาเล่นอับดุล
หยอกหยอกหยอก นิดนึงนิดนึงนิดนึง คุมผ้าคุมอะไรก่อนนะ
ซอยก็พอนะ
เอาแค่ซอยนะพี่นะ แป๊บเดียวนะพี่ เอาซอยอย่างเดียวนะ
ซอยอย่างเดียว
ได้
ซอย
หนึ่งนะเอา
ลูกค้ากี่คนแล้วแต่เช้าเนี่ย
โอ้ยพี่ประเดิมเลย
เหรอ
คนแรกเลย
แล้วจากนั้น
ก็น่าจะมีคนเดียวแหละวันนี้ นิดเดียวนะพี่นะ ตรงนี้ออกหน่อย โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยเส้นเนี่ยยาวจะแทงตาอยู่
เอาเป่าด้วยต้องเป่าด้วย
เป่าด้วยเหรอ เอาเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เท่าไหร่
80 บาท อะไรฮะอะไรอ่ะ
80
เอาก็80พอดีราคานี้มาตั้งนานแล้ว
เอาก็เขียนป้ายเอาไว้ปากซอย40ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยซอย80พี่ดูป้ายยังไง
ซอย40
จะมา40ยังไงเดินออกมาดูผมเขียนป้ายไว้ตัวมาเด้อ
ปากทางมึงบอกว่าซอย40
โอ้ยไอ้นั่นมันป้ายปากทางเข้าซอย หมายถึง80 บาทนี่ค่าซอยผม80 บาท
เอางั้นคุณก็ต้องไปเปลี่ยนป้ายใหม่ดิ
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
ปากทางอ่ะ
เอ้าผมจะ
ซอย
ไปเปลี่ยนยังไงเป็นหน้าที่ของกทมเขา
ก็ไปบอกเขาไงซอย80
ซอย80ก็ถูกแล้วไงซอย80
มันเขียนว่ายังซอย 40
ไอ้นั่นมันปากทางเข้าซอยพี่นี่อย่ามั่วได้ไหมเนี่ยอย่ามามั่วได้ไหม ราคานี้มาตั้งนานแล้ว
โกงหรือเปล่า
สับสนแล้วพี่เนี่ยสับสนแล้วเนี่ย40ก็40
โกงกันชัดๆก็บอกปากทางซอย 40
จะมาโกงอะไรก็บอกว่าซอย80ซอย 80ไอ้นั่นมันซอยเขาปากทางเข้าซอยซอยเขาเขียนว่าป้ายปากทางเข้าซอยซอย 80จะเป่าอีกไหมล่ะ
ตกลงเป่าย่างผมเนี่ย เป่าอีก
ไป แม่ อย่ามาอีกนะมาจะโกนทิ้งเลยไอ้กระจุกข้างหลังเนี่ย กวนแต่เช้าเลยไม่เป็นไรประเดิม
ลูกค้าไม่มีแล้วเหรอ
ก็ตัดพี่สังคนเดียวเพิ่งไปเมื่อกี้ไม่สวนกันเหรอ
เอาเหรอ น่ะ ได้คนเดียว ฉันไปตั้งนานได้คนเดียว
โอ้ยก็ช่วงนี้คนก็ไม่ชอบใช้เงินกันหรอกผมยาวนิดๆหน่อยเขาก็ปล่อยให้ยาวไปก่อนตัดแล้วมันก็เสียตังค์เขาไม่ค่อยตัด
พี่อะขี้หงุดหงิดไง ลูกค้าถึงไม่ชอบไง อะไรก็หงุดหงิดไปก่อนเลย มองโลกในแง่ดีมึงสิ
นี่ถ้ามันไม่กวนก็ไม่หงุดหงิดหรอกมีแต่ค่นกวนๆทั้งนั้นแหละ
โธ ไม่มีใครกลัวหรอกโลกเนี้ย
นี่อย่ามาชวนทะเลาะด้วยเลยเช้าๆอยู่อ่ะไหนอ่ะลอตเตอรี่เอามาได้ไหมเลข34อ่ะ
ไม่ได้
ฮะไม่ได้ก็เอาตังค์มาคืนเนี่ย
นี่ไง ซื้อนี่หมดแล้ว
อ่ะ บอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่มึงซื้อก๋วยเตี๋ยวมาทำไมเนี่ย
อ้าว โอ้พี่นี่กวนประสาทจริงๆเลย
อะไร
พี่จำคำพูดตัวเองไม่ได้หรือไงเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็พี่บอกว่าให้ไปซื้อ3-4มาถ้า3-4ไม่มีซื้ออะไรก็ได้ที่ฉันชอบมาไง ฉันชอบก๋วยเตี๋ยวฉันก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาสิ
อ๋อชอบก๋วยเตี๋ยว
เออ
เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
ใช่ ทำไมอ่ะ
ทำไมมันบ้าแบบนี้ไม่ต้องแล้วกูเกากูเองปะโถ
คันตรงไหนคันตรงไหน ฉันก็เป็นห่วงพี่ไง
นี่มึงโง่อะไรขนาดนี้กูถามจริงๆอ่ะฮะ ซื้อมาจนเยอะแยะนี่ซื้อมากี่ถุงเนี่ย
2 ถุงให้พี่ถุงไง
เอาเหลือ900ก็เอามาคืน
อะไรฉันซื้อ2 ถุง1,000เลย
ถุงเท่าไหร่เนี่ยฮะ
ถุงละ500คนขายหล่อฉันให้ติ๊บมันไป
กินให้หมดเลยนะกินให้หมดเลยนะกินไม่หมดจะเส้นยัดปากมึง
โอ้ยปกติเนี่ยฉันกิน4 ห่อเลยนะเนี่ยมันยังน้อยไปฉันเป็นห่วงพี่หรอกเลยซื้อมาเผื่อ
โอ้โหดูสิลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ได้แต่ก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe กดเลยครับกดเลย ปะโทกดเลยดิ ไปละ บาย